กันที่ผลการแข่งขันจักรยานทางไกลตูเดอฟองครับเดินทางเข้าสู่ stage ที่ สิบหก แล้ว ปรากฏว่าผู้ชนะ stage นี้ตกเป็นของทอฮูชอฟขณะที่โทมัสโวกแลนักปั่นเจ้าถิ่นฝรั่งเศสก็คงยังรั้งตำแหน่งผู้นำเวลารวมต่อไปครับ การแข่งขันจักรยานทางไกลรายการตูเดอฟรองซ์ปี สองพันสิบเอ็ด ที่ประเทศฝรั่งเศสครับเมื่อวานนี้เป็นการชิงชัยใน stage ที่ สิบหก เส้นทางจากแซงปอลทรัวซาโตถึงกาฟครับระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า กิโลเมตร ก็เป็นเนินเขาระดับกลางนั่นเองครับ ปรากฏว่าผู้ชนะ stage นี้ตกเป็นของทอฮูชอฟนักปั่นชาวนอร์เวย์ของทีมกามินเซอร์เวโลครับเข้าเส้นชัยด้วยคันแรกเวลา สาม ชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาที สามสิบแปด วินาทีครับชนะอันดับสอง เอ็ดวาลโบฮัสสันฮาเกนเพื่อนร่วมชาตินอร์เวย์ไป สอง วินาทีครับ ขณะที่โทมัสโบกแลครับน่องเหล็กชาวฝรั่งเศสเจ้าถิ่นของทีมยูโรปคาร์ครับก็ยังครองเสื้อสีเหลืองต่อไปหลังได้ตำแหน่งผู้นำเวลารวมเป็น stage ที่ แปด ติดต่อกัน เวลารวมของโบกแลอยู่ที่ หกสิบเก้า ชั่วโมง ห้าสิบหก วินาทีครับส่วนอันดับสองมีการเปลี่ยนแปลงครับก็คือคาเดลอีเวนส์นั้นแซงทางด้านของแฟรงค์ชเล็กขึ้นมาอยู่ที่สองโดยอีเวนส์นั้นตามหลังผู้นำอย่างโบกแลอยู่เพียง หนึ่ง นาที สี่สิบห้า วินาทีครับขณะที่อัลเบโตกอตดอแชมป์เก่าแล้วก็เป็นอดีตแชมป์สามสมัยตูเดอฟรองซ์ครับของทีมแซกโซแบงค์เมื่อวานนี้ก็เข้าเป็นอันดับที่ หก ครับแล้วก็รั้งตำแหน่งผู้นำเวลารวมในอันดับที่ หก มีเวลาอยู่ที่ หกสิบเก้า ชั่วโมง สี่ นาทีกับอีก สามสิบแปด วินาที ตามหลังผู้นำอย่างโวกแลอยู่ สาม นาที สี่สิบสอง วินาทีครับสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันบนภูเขาอีกครั้งหนึ่งครับ stage ที่ สิบเจ็ด เส้นทางจากกาฟถึงปินาโรโลระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรครับ